สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงชะตาไพ่ยิปซีให้กับชาวปีมะเส็งนะคะ คนปีมะเส็งเดือนมีนาคม 2564 คุณปีมะเส็ง คุณยังกังวลใจอะไรอยู่คะ คุณยังมีความกัดกุ้มใจอะไร คุณกัดกุ้มใจอยู่นะ คุณยังมีเรื่องต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยเนาะทำให้คุณยังเสียอกเสียใจกับสิ่งบางสิ่งที่คุณต้องสูญเสียไป คุณเลิกเสียใจกับอะไรที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วนะ เพราะว่าคุณยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะ คุณยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ อะไรที่คุณสูญเสีย คุณรู้สึกเศร้าใจ คุณรู้สึกหม่นหมอง คุณรู้สึกเสียดายเสียใจ ปล่อยมันไปค่ะ จงมองในสิ่งที่ดีๆที่มันอยู่กับคุณ ไอสิ่งที่สูญเสียไปแล้วปล่อยมันไปเลย เริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนาะ คุณยังมีสิ่งดีๆที่ทำให้คุณ สามารถขจัดปัญหาต่างๆได้ คุณมีความมุ่งมั่นและมีสัญชาตญาณของนักสู้อ่ะ เป็นผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองต้องต่อสู้ไง คุณก็ต้องมีสัญชาตญาณของนักสู้อย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นคุณลุกขึ้นมาสู้นะ แล้วคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหานั้นได้ อะไรที่เสียแล้วปล่อยมันไป จงสู้แล้วคุณจะสำเร็จ คุณสำเร็จสิ คุณนี่มีเงินไหลมาเทมา คุณเตรียมรับทรัพย์เลยนะคะ คุณจะรับทรัพย์นะ เดือนมีนานี้นะ คุณมะเสง คุณรับทรัพย์แน่นอน อะไรที่คุณรอคอย คุณจะได้รับและคุณจะนั่งรอแบบสบายอกสบายใจเลย คุณเตรียมรอเลยนะ คุณจะได้รับความสุขความสำเร็จในเดือนมีนานี้แล้วนะ คุณอาจจะกังวลหน่อยนะ โอ้ยจะได้ไหมนะ จะสำเร็จไหมนะ คิดกังวลหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย ปัญหาทุกอย่าง อย่าไปสับสนกังวลกับมันค่ะ ปล่อยมันไป ทุกอย่างมันมีอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้ว เราแก้ไม่ได้ เราปล่อยมันไปค่ะ เราก้าวไปสู่สิ่งที่ดีๆดีกว่าค่ะ คุณหาผู้ใหญ่ที่เขาสามารถปรึกษาได้คุยกับเขาบ้างนะ หรือรับฟังเขาบ้างนะ อย่าคิดอะไรคนเดียว อย่าคุ้นคิดอะไรคนเดียวค่ะ หาที่ปรึกษาบ้าง แล้วคุณจะได้มีทางออกที่ดีนะ คุณรู้ไหม คุณมีคู่ครองที่ดีคอยให้คำปรึกษาคุณอยู่ ถ้าคุณเครียดคนเดียวมันก็ไม่ดี ปรึกษาเขาก็ได้ค่ะ คู่ครองคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะเป็นคู่คิดคู่ใจ บางครั้งคุณเปิดเผยความรู้สึกความคิดอะไรกับเขาบ้างก็ได้ คุยกันบ้างก็ได้ คุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจอ่ะ คุยกันอย่างคนไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจกันอ่ะ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีๆ คุณอย่าคิดว่าโอ้โห คุณรู้ทุกอย่าง คุณเก่งทุกอย่าง คุณสามารถทำได้ สามารถขจัดปัญหาอะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่ บางครั้งมันก็ตันเหมือนกันนะ ถ้าเราคิดอะไรซ้ำๆไปอ่ะ คุณก็จะวนเวียนคิดซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่จบไง เพราะฉะนั้นปรึกษาใครได้ปรึกษา ปรึกษาคู่รักอ่ะดีที่สุดเลย หรือไม่ก็คนที่คุณไว้ใจที่สุดอ่ะ ปรึกษาเขานะ คุณจะมีโอกาสที่ดี ไม่ต้องมานั่งคิดซึมเศร้า มานั่งทุกข์ใจอีกแล้ว มองหาสิ่งใหม่ๆ สู้ค่ะ คุณพร้อมที่จะสู้ แล้วคุณจะได้รับความ ความสำเร็จทุกอย่างที่มันยุติธรรมสำหรับตัวคุณที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้รับ มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ขอให้คุณปล่อยใจให้สบายบ้าง อย่ากังวลกับทุกอย่าง แล้วคุณจะได้มีโอกาสก้าวไปสู่สิ่งที่ดีๆ ชีวิตคุณจะได้มุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีๆ คุณจะได้มีเดินทางออกจาก เรื่องเก่าๆที่มันซ้ำซากจำเจให้คุณได้เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีได้ไปมีชีวิตใหม่ที่มันรู้สึกว่าคุณพึงพอใจกว่า แล้วคุณจะมีความสุขความสบายใจ ปัญหาของคุณเหรอ มันรอบทิศทางเลยแทบเอาตัวไม่รอดมานานละ คุณทุกข์มานานละ คิดไม่ออกปลงไม่ได้ ทุกข์ทุกข์เหลือเกินทุกข์ทุกอย่าง อันนั้นก็จะคิด อันนี้ก็จะทำ อันนู้นก็เลือกไม่ได้อะสองจิตสองใจคนทำอะไรก่อน ปัญหารุมเร้าคุณมากๆเลยเนาะ คุณมีแต่ปัญหาชีวิตในที่ผ่านมาของคุณ ต่อไปนี้พอแล้วนะไอ้ปัญหาพวกเนี้ยเลิกคิดกับมันความสำเร็จความร่ำรวยจะมาหาคุณละ สิ่งที่คุณรอคอยไว้อะคุณเตรียมรับเลยเดือนมีนานี้นะ คุณมะเส็ง คุณเตรียมรับความร่ำรวยความสำเร็จเลย ความทุกข์อะไรที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณพอแล้วเลิกเถอะเดินออกมาสู่ชีวิตใหม่ ให้ความสุขสดใสของคุณเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะเหมือนมีพลังวิเศษมาบอกทางออกให้กับคุณน่ะ คุณเหมือนจะมีคนมาช่วยคุณตลอดเวลา เขาจะเหมือนแบบเป็นกระจกส่องให้คุณรู้ว่า เขามองดูคุณอยู่นะ แล้วเขาคอยช่วยคุณอยู่ บอกคุณอยู่ คอยประคองคุณอยู่ แล้วอยู่ๆคุณก็จะนึกจะคิดอะไรได้ของคุณโดยที่แบบเอ๊ะ คิดได้ไงขึ้นมาโดยที่แบบบางครั้งคุณฉุกคิดอะไรไม่ได้คุณตันไง ตันแบบเหมือนอุ๊ยหาทางออกไม่ได้ แต่อยู่พอคุณคิด แล้วมันเหมือนมีพลังวิเศษบางอย่างเข้ามาช่วยคุณให้คุณคิดได้ คุณคิดออก เขาก็ชี้ทางออกให้คุณ คุณจงปลงให้ตกนะ อย่ามาคิดเศร้าหมองอะไรอีกพอแล้ว เลิกทุกข์เลิกทุกข์ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นน่ะ มันพอละจบกันเหอะ ในเดือนที่ผ่านๆมากับชีวิตของคุณ เริ่มต้นเตรียมรับทรัพย์รับความสุขได้แล้วนะ ขอให้คุณตั้งมั่นเชื่อใจในความดีงามที่คุณทำไว้ คุณจะมีคนประคองคุณอยู่เสมอ ถึงแม้คุณจะรู้สึกเดียวดายจังเลยสู้คนเดียวต่อสู้มาตลอดด้วยคนเดียว แต่ต่อไปนี้คุณจะรู้เลยว่าจริงๆ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณสู้คนเดียวอ่ะ คนรอบข้างคุณเขาคอยประคองคุณอยู่ ให้กำลังใจคุณอยู่ ถึงแม้เขาช่วยอะไรคุณไม่ได้แต่เขาให้กำลังใจคุณ แล้วเชื่อมั่นเถอะว่าคุณน่ะจะได้รับความสำเร็จได้ความร่ำรวยในเดือนมีนานี้นะ คุณมะเส็ง ขอให้คุณโชคดีจงมั่นใจในความดีที่คุณทำมา แล้วสิ่งนั้นจะตอบแทนคุณอย่างดีงาม ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขในเดือนมีนานะคะ คุณมะเส็ง